ยินดีต้อนรับผู้รับชมทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับผู้รับชมทุกท่านนะครับวันนี้คุณอยู่กับแอดคิดเองนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่ในซีรีส์ สอนเล่นเกม Honkai Impact สามกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กันในอัปเดต หกจุดเจ็ด นะฮะอัปเดตนี้ก็มีตัวละครใหม่เข้ามาหนึ่งตัวคือน้อง KIRA นะครับตัวละครน้องจะเป็นยังไงตัวละครจะดีขนาดไหนตัวละครจะน่าเล่นหรือน่าเปิดขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันได้เลย
これが対処すべき危機なら行きましょう。
น้อง KIRA จะน้องจะเป็นตัว support น้ำแข็งนะฮะสายอาวุธเป็นปืนนะครับก็จะเป็นตัวที่เข้ามาใหม่นะครับเป็นตัวที่โดดเด่นค่อนข้างโดดเด่นนะฮะในการ support มากๆโอเค เรามาดูที่ status ของน้องกันก่อนครับ status ของน้องนะครับก็จะมีตัว skill นะครับก็ skill หลักๆก็จะเป็นความเสียหายน้ำแข็งการแช่แข็งแล้วก็การหยุดเวลาแล้วก็การโจมตีทางอากาศอาวุธของน้องจะเป็นตัวปืนนะครับตัวปืนจะเป็นสองโหมดนะครับก็คือมีปืน คู่นะครับที่เป็นการโจมตีปกติแล้วก็เวลาชาร์จโจมตีน้องจะใช้น้องจะเอาปืนมาประกอบเป็น sniper นะครับ ในการยิงของน้องเขาก็จะเป็นการยิงเป็นเนี่ยเป็นการยิงใช้ปืนพกนะครับพกธรรมดานะครับในการโจมตีธรรมดาถ้าเราเล่นชาร์จโจมตีนะครับก็คือ combo หนึ่งรอบเราจะได้กระสุน snipe มาหนึ่งนัดนะครับการใช้กระสุน snipe ก็คือเราชาร์จโจมตีนะครับแล้วก็จะล็อกเป้าเหมือนของเอลี่นะครับแต่ว่าเราไม่มีจุดอ่อนนะครับก็คือ ไม่มีจุดอ่อนว่าเราเล็งตรงนี้ได้ damage เพิ่มไม่มีนะครับพอเรายิงเข้าไปนะครับ เราอยากจะเก็บเกจเราก็โจมตีธรรมดาหนึ่งรอบนะครับเราก็จะสามารถยิงซ้ำอย่างนี้ได้นี่คือรูปแบบการเล่นในการโจมตีของน้องเขานะครับก็คือ combo หนึ่งรอบแล้วก็ยิงอย่างนี้นะครับ ข้อควรระวังของกระสุนปืนนะครับระวังด้วยนะครับเพราะว่ามันยิงตามที่เราเล็งนะครับเพราะงั้นถ้าเราเล็งไปทางอื่นก็จะไม่โดนนะครับเพราะงั้นระวังด้วยเวลาที่เรายิงแบบตอนมอนลอยนะครับบางทีอาจจะไม่โดนนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังครับนะครับตัว skill ท่าชาร์จก็คือมีกระสุนสองนัดนะฮะทุกครั้งที่เรา combo ก็จะมีกระสุนเข้ามาให้ถ้าเราอัปเดตถึงตัวละครระดับหนึ่งเวลาเราเริ่มด่านก็จะมีกระสุนมาให้เลยนะครับ ในการยิงกระสุนถ้ากระสุนไปโดนนะครับมอนจะได้จะโดน damage พลังโจมตีที่ตัวละครทำได้มากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะโดน damage น้ำแข็งจากตัวละครของตัวน้อง KIRA เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นเวลา แปด วินาทีนะครับแล้วก็มีความสามารถในการ ฟื้นฟู เอช พี ด้วยตัวนี้จะเด่นในการเร่ง damage แล้วก็การฟื้นฟู เอช พี อันนี้จะเด่นมากนะครับท่าไม้ตายนะครับท่าไม้ตายเวลาการ buff ของท่าไม้ตายตัวนี้นะครับจะถูก buff ที่กระสุนนัดที่สามที่ยิงนะครับในกระสุนนัดที่หนึ่งนัดที่สองนะครับจะเป็นการทำ damage นัดที่สามจะเป็นการ buff นะครับแล้วก็จะเริ่มนับเวลาจากนัดที่สามเป็นหลักนะครับ เพราะงั้นการที่ตัวละครยิงเราอาจจะยิงรัวๆหรือค่อยๆยิงก็ได้นะครับแต่กระสุนเราพยายามเล็งนัดที่สามนะครับนัดที่สามจะเป็นนัดที่ทำการ buff นะครับ การ buff จะมีเวลาสิบห้าวินาทีนะครับ buff จะทำให้มอนติดสถานะน้ำแข็งนะครับแล้วก็โดนสถานะน้ำแข็งเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ฮิตของท่าไม้ตายโดนศัตรูนะครับ จะมีการรี เอส พี ให้กับตัวเอง แล้วก็ลด cooldown ให้กับทั้งทีมด้วยนะครับ ได้มากสุดหนึ่งวินาทีนะครับ การ คิว ที อี นะครับ การ คิว ที อี ของตัวละครตัวนี้นะครับ จะเป็นการ คิว ที อี เหมือนตัวละครจูกะเหลียงก็คือ
心长让完毕。
มันจะ คิว ที อี ตามฮิตที่เพื่อนร่วมทีมทำได้นะครับ ก็คือเราตีไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตัวละครเขาจะคิว
逃跑可是咱最擅长的事情之一哦。
ที อีเอง สังเกตเกจคิว ที อี จะอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือเกจตรงนี้นะครับ ถ้า ulti พร้อมสัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นเหมือนทางขวานี้ก็คือ ulti พร้อมเราสามารถกด ulti ออกมาเพื่อโจมตีได้เลย แต่ถ้าเป็นการ คิว ที อี เราจะต้องดูเกจข้างล่างนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนตัวอื่นอยู่น้องสามารถกดเข้ามาได้เลยถ้าน้องมี
逃跑可是咱最擅长的事情之一哦。
เอส พี เพียงพอ พอกดปุ๊บน้องก็จะเข้าไม้ตายเข้ามาเลย
老爷
skill นี้สามารถเปิดหรือปิดได้นะครับ เราสามารถควบคุมได้ว่าเราจะเปิดหรือว่าปิดก็ได้เผื่อว่าเราแบบแค่อยากจะสลับตัวน้องเฉยๆอะไรเงี้ยเราสามารถควบคุมได้หมดนะครับ การ คิว ที อี นะครับ เรากลับมาที่การคิว
逃跑可是咱最擅长的事情之一哦。
ที อี การทีที อี ตัวละครน้องจะนับตามฮิตนะครับ ก็คือเราตีไปเรื่อยๆ ตัวเลขข้างล่างมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอเรามันถึงถึงเลขสิบนะครับ ตัวน้องสามารถ คิว ที อี ลงมาได้นะครับ แล้วก็
你的心脏哦。
ถ้าเนี่ย ตัวละครน้องเขามี skill ไอ้นี่นะครับ skill เร่ง เอส พี เวลาอยู่นอกสนามนะครับ เพราะงั้นมันก็เลยอัด เอส พี ออกมาอ่ะถ้าเป็น คิว ที อี ปกติเนี่ยน้องก็จะลงมาช่วยเราโจมตีเหมือนชูกัเหลียงนะครับ แล้วก็จะกระโดดออกนอกสนามไป ถ้าเราจะอยากเข้ามาควบคุมเราต้องกด skill น้องซ้ำอีกทีหนึ่งเราถึงจะออกมาควบคุมน้องได้นะครับ มันจะเหมือนจูกัเหลียงเลย ก็คือน้องจะลงมายิง skill แล้วก็กระโดดออกไปนะครับ เพราะงั้นจะเป็นการ bug เป็นการอะไรด้วยเหมือนกันนะครับ
感受剑心之道。三尺之水，坎坷结云，心随意动。啊，这把罐头砸扁他们！瞄准你的心脏哦！支援完成。不春阳，蓝蓝目标中招小兔 A 级不行，请领教太虚之力。三尺之水，坎坷结云。万剑归，期待已久，我也是哦。
来来来，目标识别，立即执行。 Completely prepared. 确认激活状态。检索反应，全速清除。你见过星星粉碎的样子吗？能量解线，全领域覆盖。确认坐标。
อ่ะเรามาดูรายละเอียดอื่นๆของตัวน้องเขานะครับในรายละเอียดของตัวน้องเขานะครับในด้าน damage และในด้านการ support นะครับเรามาเริ่มจากทางฝั่งของ damage ก่อนนะครับระดับของตัวละครของน้อง KIRA ที่สูงขึ้นนะครับจะส่งผลกับ damage ของน้องที่สูงขึ้นนะครับ ระดับที่ส่งผลมากที่สุดคือจาก สอง เอส ไป สาม เอส นะครับก็คือ เอส เอส ขึ้น สาม เอส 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 นะครับจะส่งผลมากที่สุดนะครับจะส่งผลได้ค่อนข้างเยอะเพราะมี skill สาย damage ที่เปิดออกมาให้ใช้ได้นะครับก่อนหน้านั้นส่วนใหญ่น้องจะเป็นสาย support นะครับในแง่ของการ support นะมีตัวละครระดับต่างๆครับตัวละครที่เหมาะสมในการ support ของน้องเขานะครับตัวละครจะเริ่ม skill จะเริ่มมีนะครับในระดับ S เป็นต้นไปนะครับในระดับ A น้องก็มีความสามารถในการ support แต่ความสามารถในการ support ของน้องจะต่ำมากนะครับเพราะงั้นมันจะเริ่มที่ระดับ S เป็นหลักนะครับเพราะงั้นก็ถ้าคุณจะเล่นมาคุณก็ต้องเปิดตัวอาจจะต้องไปหาเพชรเปิดตัวละครซ้ำอีกทีนึงเพื่อให้แบบได้ตัวละครที่เป็น S เพื่อจะได้ support ได้นะสำหรับใครที่อยากจะหาน้องมาเล่นนะครับ ในด้านของ damage ของอาวุธนะครับอาวุธที่จะส่งผลดีในการทำ damage ของน้องมากที่สุดก็คืออาวุธประจำตัวของตัวละครที่เป็นแบบ full แล้วเท่านั้นนะครับจะส่งผลได้มากที่สุดนะครับถ้าเป็นอาวุธอื่นนะครับจะไม่ได้ส่งผลเยอะขนาดนั้นนะครับในด้านของอาวุธในแง่ของการ support นะครับในแง่ของการ support มีอาวุธหลายชิ้นที่พอสามารถใส่แทนได้นะครับถ้าจะให้แนะนำก็จะมีปืนของอีเดนนะครับสำหรับคนที่มีตัวละครอีเดนอยู่แล้วและสามารถเอามาตัวละครมาใช้ได้ก็จะมีความสามารถในการ support นะครับความสามารถในการ support ก็จะลดลงจากประจำตัวอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเหมาะสมนะครับสำหรับตัวละครสายที่ไม่ไม่ไม่ได้มีอาวุธประจำตัวนะครับก็ใช้ได้หรือคุณสามารถใช้ปืนโคอุปหรือว่าปืนปืน หก เอส ก็ได้นะครับเพราะสองกระบอกนี้ก็มีความสามารถในการ support เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะมา support ครับโอเคเรามาดูเรื่องเซต Stigmata นะครับในเซต Stigmata ในการทำ damage ก็คือเซตประจำตัวมีส่งผลดีที่สุดนะครับแล้วก็เซตที่รองลงมาก็จะเป็นพวกเซตนิวตันล่างกับเซตบันนี่ถ้าเต็มเซตนะครับเซตบันนี่จะส่งผลดีกว่านะครับแต่ถ้าเซตนิวตันล่างก็จะส่งผลเป็นชั่วคราวนะก็จะส่งผลดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ในการ support นะครับอันเมื่อกี้ในการทำ damage นะครับในการ support นะครับตัวละครจะ support ได้ดีนะครับถ้าเป็นเซตประจำตัวนะครับแล้วก็จะมีเซตนิวตันก็จะทำการ support ได้ดีนะครับส่วนที่ถ้าเป็นเต็มเซตนะครับก็จะมีเซตบันนี่กับเซตจินนะครับก็สามารถใช้งานได้ถ้าหากว่าคนที่มีงบน้อยสอง เซตนี้ก็เหมาะสม กับตัวละครดีนะครับ สรุปตัวละครน้อง KIRA แล้วจะเป็นตัวละครสาย support น้ำแข็งมาใหม่ที่จะเข้ามาแทนในตำแหน่งของน้องแมวแล้วก็ เอ่อบันนี่นะครับแล้วก็มาแทนสองตำแหน่งนี้นะครับความสามารถในการ sup support ความสามารถในการ support ของตัวละครนี้จะสูงกว่าทั้งสองตัวนะครับแล้วก็มีความสามารถโดดเด่นในการทำแช่แข็งมากกว่าด้วยนะครับถ้าเทียบกับน้องแมวนะครับเพราะงั้นก็เป็นตัวใหม่ที่ค่อนข้างดีทีเดียวในการถ้าเทียบในเรื่องของในแง่ของการทำ damage ถ้าเทียบกับสองตัวนั้นตัวนี้ก็มีความสามารถในการทำ damage ที่สูงมากกว่าเป็น ดี พี เอส กึ่ง support ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีสำหรับคนที่อยากจะหาตัวละคร support น้ำแข็งดีๆมาสักตัวหนึ่งนะครับก็เป็นตัวละครที่ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่สนใจที่อยากจะหาตัวละครใหม่ๆมาเล่นนะครับก็ตัวนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับการให้คะแนนของแอดนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้แอดขอให้คะแนนอยู่ที่ หกคะแนนครับถามว่าทำไมถึงให้ที่แค่หกคะแนนหนึ่งก็คือตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละคร support ที่มาเหมือนเอาตัวละครสองตัวมา mix รวมกันอันนี้คือจุดที่แอดเห็นสังเกตเห็นชัดๆเลยคือเหมือนเอาสองตัวละครก็คือเอาโบเนียกับน้องแมวมามายำรวมๆกันแล้วก็กลายเป็นตัวนี้ skill การออกของตัวนี้ก็จะลักษณะแบบนั้นก็เลยเหมือนเป็นตัวละครที่แบบเหมือนสร้างมาให้แบบคุณมีปัญหาในการเล่นโบเนียหรือไม่คุณมีปัญหาในการเล่นแมวหรือไม่งั้นเอาสองตัวมารวมกันสิปื้มก็ออกเป็นตัวเนี้ย ก็ประมาณนั้นนะครับเพราะงั้นก็เลยแบบมันก็เลยไม่ได้แบบรู้สึกหวือหวาอะไรขนาดนั้นถ้าคุณมีตัวละครเก่าๆที่ใช้งานได้อยู่แล้วตัวละครตัวนี้อาจจะไม่จำเป็นสำหรับคุณก็ได้นะครับเพราะงั้นตัวละครตัวนี้ก็การน่าอยากได้ก็อาจจะประมาณนี้สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจถ้าคุณเปิดได้ตัวละครยุค ของผู้เล่นใหม่มาก็จะมีพวกโบเนีย เพชรโออาร์อะไรเงี้ยก็เอาตัวนี้มา support ก็จะเป็นตัวละครที่ดีนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้แอดขอตัวไว้เท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แอดด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากให้แอดทำคลิปวิดีโออย่างนี้ลักษณะนี้ต่อไปนะครับส่วนคลิปก็จะอาจจะไม่ลงบ่อยมากนะครับก็จะคอยลงไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณสำหรับ membership ทุกท่านที่คอยสนับสนุนและคอยติดตามมาครับ